สวัสดีครับมื้อนี้นายเก้ากับพ่อก็ได้มาอัปเดตอ้อยสุพรรณบุรี50นะครับ ปลูกว่างเดือนเนี่ย พฤษภาคมนะครับ อายุได้ประมาณ4 เดือน ตอนปลูกอาศัยน้ำฝนเนาะ สังเกตว่า สีใหญ่บ่เท่ากันนะครับ บางหลุมก็ ตายนะครับ ต้องปลูกซ่อม บางกอก็กอใหญ่ สูงกว่าหมู่นะครับ วันนี้ก็ได้มาตัดหญ้าครับผมเนี่ยหญ้ายาวนะครับ เลยต้องมาตัด ออกก่อนนะครับ พอเสร็จแล้วก็จะ วางระบบน้ำหยดนะครับ ให้ยาว แล้วก็ ใส่ปุ๋ยนะครับใส่ปุ๋ย อินทรีย์ปุ๋ยขี้งัว ครับ เนี่ยตัดหญ้ามื้อนี้ก็คงสิบ่แล้วครับเป็นมื้ออื่นเพราะมันตัดเฉพาะวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ สังเกตว่าบางต้นก็ ยังใหญ่ไปทันหมู่ครับนี่ครับอันนี้ก็ได้ปลูกซ่อมครับ ตายก็ได้ปลูกซ่อมซื้อพันธุ์มาปลูกซ่อม เพิ่มนะครับ ช่วงนี้ก็ปลายฝนแล้วครับเดี๋ยวก็เสียระบบน้ำหยดนะครับ เป็น มินิสปริงเกอร์ใส่เครื่องสูบน้ำจากสานะครับ สูบขึ้นมา ครับคอยปรับปรุงไปเรื่อยครับระบบน้ำ ทั้งหมดกับอยู่ที่220หลุมนะครับ ปลูก ระหว่างแถวนี่2 เมตร ครับ ระหว่าง ความกว้างกับ2 เมตรความยาว2 เมตรนะครับ2 คูณ 2นะครับ ครับที่นี่จะมานับ ลำอ้อยเบิ่งครับว่ากอหนึ่งจะมีจักลำนะครับ ครับมานับกอที่ว่ากอใหญ่ที่สุดก่อนนะครับผม ว่ามีทั้งหมดจักลำเนาะ ครับผมอันนี้มันกอที่แบบ ที่ว่าสมบูรณ์ที่สุดแล้วครับผม
สองอันนี้ก็จะแตกยอดมาแล้วฮะสองก็นับ เป็นต้นหนึ่งครับ สามสี่ ห้า หกเจ็ดแปด แปดนะฮะ เก้า 10 11 12ยอดไปนะ12อันนี้เล็กมากไม่นับฮะ12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 27แล้วด้านนี้28นะฮะ กอนี้มี28ต้น
ครับที่นี่มานับเบิ่งกอที่ว่ากอน้อยลงไปอีกนะครับ ว่าสิมีจักลำนะครับอันนี้เล็กลงมา อีกนิดนึงครับผม
1กอนี้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 15ตัวนี้16 17 18 19 20ฮะตัวนี้ประมาณ20อันนี้เป็นกอเล็กลงมา แล้วมาดูกอที่เล็กลงมาอีกฮะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15หน่อเล็กอีก16
ครับมื้อนี้ก็ได้มาอัปเดต การปลูกอ้อยสุพรรณบุรี50ครับ ในคลิปต่อไปก็จะเป็นการวางระบบน้ำหยดนะครับ หรือว่า หัวสปริงเกอร์มินิสปริงเกอร์นะครับ ท่อเมนขนาด 1.5 นิ้ว นะครับต่อท่อมาจาก สูบน้ำจากสระน้ำนะครับ มาประมาณจัก100กว่าเมตรนะครับ เป็นหัวมินิสปริงเกอร์นะครับคาดว่าเป็นหัวมินิสปริงเกอร์เป็นคลิปหน้านะครับ ขอขอบคุณสำหรับท่านผู้ชมนะครับ ที่ติดตามรับชม นะครับซอยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับผม ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ